โยมท่านหนึ่งที่เป็น ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังของประเทศนี่แหละ เหมารวม นักบุญคอนเทนต์ คำว่านักบุญคอนเทนต์หมายถึง คนที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับทำบุญ คนที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับทำบุญ อาจจะทำจริงหรือไม่ทำจริง โดยวิพากษ์วิจารณ์ว่า คนที่ทำบุญคอนเทนต์เนี่ย โกหกหลอกลวงทำไม่จริง หรือคนที่เป็นนักบุญหรือทำบุญเขาถ่ายคอนเทนต์เขาไม่ได้ทำจริง อันนี้มีมีจริงๆอยู่ ยอมรับอยู่ว่าคนที่ถ่ายคอนเทนต์เป็นนักบุญคอนเทนต์แล้วก็ทำท่าถ่ายรายการออกมามันมีจริงมันมีจริงๆนะแต่มันไม่ทั้งหมด ฉะนั้น โยมคนนี้ก็พูดว่า ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย คนที่ทำบุญแล้วก็ถ่าย วิดีโอถ่ายคอนเทนต์มาคือทำคอนเทนต์ทั้งนั้นแหละไม่ได้ทำบุญจริงๆอันนี้เถียงอันนี้เถียง ในฐานะหลวงพ่อมหาน้อยนี่ คนหนึ่งแหละ รูปหนึ่งแหละที่ทำบุญแต่ไม่ใช่คอนเทนต์ เราทำบุญเนี่ย นำปัจจัยไปทำบุญไปช่วยเหลือคน น้ำท่วมไฟไหม้ต่างๆเราถ่ายรายการออกมา เพื่ออะไรรู้ไหมหนึ่ง คือเงินทั้งหลายทั้งปวงที่ไปทำบุญเนี่ยเป็นเงินของโยม โยมที่กำลังชมหลวงพ่อมหาน้อยเนี่ย เอฟ ซี เนี่ยเป็นผู้โอนปัจจัยบริจาคมา เวลาเราไปทำบุญเนี่ยเราจำเป็นต้องถ่ายมาด้วย โยม หลวงพ่อได้นำปัจจัยไปทำบุญให้แล้วนะ โยม ปัจจัยที่โอนมาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ หลวงพ่อได้ไปบริจาคและไปทำบุญแล้วนะใครที่บริจาคผ่านหลวงพ่อมา ได้โปรดอนุโมทนาสาธุ กับบุญที่โยมได้ทำผ่านหลวงพ่อและหลวงพ่อ ได้ทำบุญนี้ให้แล้วนะอนุโมทนาสาธุเอานะโยมนะ ต้องถ่ายมา สำหรับหลวงพ่อ หลวงพ่อไม่ได้เรียกว่าเป็นคอนเทนต์เวลาไปทำบุญอะไรมาแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปมาเช่นไปช่วยเหลือน้ำท่วม ไปช่วยเหลือน้ำท่วมหลวงพ่อถ่ายมาให้โยมดู ว่าหลวงพ่อไปช่วยจริงๆและเงินเหล่านี้ที่ไปซื้อข้าวสารมาม่าปลากระป๋องไปแจกคนถูกน้ำท่วม เป็นเงินของโยมทุกคน เป็นเงินของโยมทุกคน ไม่ใช่เงินหลวงพ่อ ไม่ใช่เงินหลวงพ่อเป็นเงินโยมฉะนั้นเวลาโยมโอนปัจจัยบริจาคมาสิ่งที่พระควรจะทำนะ ทำอะไรด้วยเงินของโยมต้องถ่ายรูปต้องมีหลักฐานต้องแจ้งโยมเขาด้วย โยม ปัจจัยที่โยมโอนมา ไปซื้อข้าวสารไปแจกคนจนน่ะหลวงพ่อทำให้แล้วนะ นี่เลยคลิปไปถ่ายมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เขาก็ฝากขอบคุณมากับโยมทุกคนนะ อันนี้ ที่เขาบอกว่าคนทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับบุญเหล่านี้โกหกหลอกลวง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครทำจริงหรอก เถียง หลวงพ่อมหาน้อยเถียง เถียงคือ เขาทำจริง แล้วก็อย่าไปว่าเขา อย่าไปว่าคนที่เขาทำบุญ หรือจะให้เขาถ่ายการทำบาปให้โยมดู คนที่เขาทำจริงๆก็มีเยอะเลยนะไอ้ที่คนทำไม่จริงก็มี <laughs> แต่อย่าไปเหมารวมคนที่เขาทำบุญจริงๆคนที่เขาสร้างบุญจริงๆมี เออเหมือนหลวงพ่อมหาน้อยนี่ต้องถ่ายมาให้โยมเห็น นี่ นี่ ต้องต้องทำให้โยมเห็น นี่เลย
วันนี้หลวงพ่อมหา
นี่เป็น นี่เป็น เมื่อวานนี้เอาเมื่อวานนี้ก่อนเมื่อวานนี้วันพระ หลวงพ่อเชิญชวนพวกเราชำระหนี้สงฆ์ค่าไฟฟ้าในวัด จริงๆแล้วหลวงพ่อ ค้างค่าไฟที่ยังไม่จ่ายแค่ สองหมื่นกว่าบาท สองหมื่นกว่าบาทเองนะประมาณ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน ที่ยังไม่ได้จ่ายค่าไฟ เมื่อวานวันพระตรงกับวันที่สองตุลาคม ก็เลยบอกบุญเชิญชวนโยมร่วมทำบุญชำระหนี้สงฆ์ทำไมเรียกว่าหนี้สงฆ์ก็เพราะค่าไฟฟ้าเป็นหนี้ ของสงฆ์สงฆ์เป็นหนี้อ่ะพวกเราช่วยชำระหนี้ให้สงฆ์พวกเราร่วมสร้างบุญในการสร้าง บารมี เป็นเจ้าภาพในการบริจาคค่าไฟ เพิ่มแสงสว่างนำทางชีวิต หลวงพ่อก็แปะบิลค่าไฟให้โยมเห็นเห็นไหมสองใบ อันนี้คือบุญที่บอกเมื่อวาน ปรากฏว่ามีญาติโยมโอนจตุปัจจัยผ่านหลวงพ่อมาประมาณแสนกว่าบาท ตัวเลขกลมๆแสนกว่าบาทหนึ่งแสนเท่าไหร่นี่แหละ เอ้าโยมหลวงพ่อไปจ่ายค่าไฟแล้วสองหมื่นกว่าบาท เอ้าปัจจัยมันเหลือทำยังไงนี่ หลวงพ่อใช้ไม่หมดโยมโอนปัจจัยค่าไฟมาให้หลวงพ่อเอาอย่างนี้ หลวงพ่อนำปัจจัยของโยมไปทำบุญต่อ ฉะนั้นใครที่ทำบุญชำระหนี้สงฆ์เป็นค่าไฟมากับหลวงพ่อ เมื่อวานนี้สองตุลาคมวันพระ ปัจจัยได้แสนกว่าบาท หลวงพ่อไปจ่ายค่าไฟสองหมื่นกว่าบาทเหลืออยู่ประมาณแปดหมื่นบาทกลมๆนะเหลือแปดหมื่นบาท รู้ไหมว่าหลวงพ่อเอาไปทำอะไรอ่ะ เรามาดูคลิปนี้เลย เรามาดูคลิปนี้เลย วันนี้หลวงพ่อมหาน้อยได้นำจตุปัจจัยที่ญาติโยมได้ร่วมโอนบุญบริจาคเป็นชำระหนี้สงฆ์ค่าไฟ ส่วนที่เกินในการจ่ายค่าไฟใส่ซองซองละ สามร้อย บาทเพื่อนำไปทำบุญ
เป็นซองจตุปัจจัยจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ซอง ซองละ สามร้อย บาท เพราะปีนี้หลวงพ่อมหาน้อยได้เตรียมจตุปัจจัยทำบุญในพรรษา เพื่อถวายแด่พระสงฆ์ทั้งปวง ทุกรูปที่มาลงปฏิโมกข์ทั้งอำเภอในวันนี้
ปัจจัยนี้เป็นของญาติโยมสาธุชนทุกคนที่ทำบุญในวันพระในวันนี้ หลวงพ่อได้นำจตุปัจจัยถวายแด่พระสงฆ์เพื่อเป็นกัปปิยภัณฑ์ในการใช้จ่ายต่างๆแด่พระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ รูปโดยประมาณที่มาลงอุโบสถสังฆกรรมที่วัดโนนดินแดงใต้ในวันนี้ ขอญาติโยมทุกคนที่โอนจตุปัจจัยร่วมทำบุญชำระหนี้สงฆ์มาในครั้งนี้ หลวงพ่อได้แบ่งปันจตุปัจจัยถวายแด่พระสงฆ์ทั้งปวงทั้งอำเภอ เพื่อให้ญาติโยมได้ร่วมบุญกับหลวงพ่อด้วย แล้วก็จตุปัจจัยนี้เป็นของญาติโยม ญาติโยมโอนบริจาคมา หลวงพ่อก็ไปทำบุญให้ ขอทุกคนได้อนุโมทนาบุญ สาธุบุญในครั้งนี้ เพื่อรับกุศลผลบุญอันดีงามในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน ไม่เจ็บไม่จนไม่เจ๊งร่ำรวยนะโยมนะ
นี่คือผลพวงจาก ปัจจัยของโยมที่ทำบุญค่าไฟ หลวงพ่อใช้ไม่หมด ใช้ไม่หมดก็เลยอ้าวไปแลกเป็นปัจจัยแบงค์ร้อย ถวายพระสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาที่บางรูปเจ็บป่วยไข้ไม่สบาย พระสงฆ์ไม่ได้เงินหมื่นกับโยมนะ ไม่ได้เงินดิจิตอลไม่ได้เงินหมื่น แล้ว เวลาในพรรษาที่เป็นหน้าฝนจะไม่มีงาน ในพรรษาสามเดือนหน้าฝนพระสงฆ์ท่านจะไม่มีงานนิมนต์มีงานน้อย ฉะนั้นบางรูปไปโรงพยาบาล บางรูปไปหาหมอ บางรูปซื้อสมุดดินสอปากกาเรียนหนังสือ บางรูป จำเป็นจะต้องใช้จตุปัจจัยเพื่อเยียวยาดูแลตัวเองต่างๆ